ชูแนว กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะที่ช่อง
เอา แคมป์ละมุนเที่ยวละไม
เที่ยวละไม เย่เย่เย่ ไอเราอยู่ที่ไหนกันคะ
ดูวิวก่อนดูวิวก่อน
หมูวิวสวยมากอ่ะ
สวยละส
เอิอ
ทุกคนแอบอิจฉาเราวิวเนี้ย
เรามาที่ที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ
ใช่ ที่นี่คือภูชี้ดาวนะคะทุกคน
เออ ภูชี้ดาวจ้า วันนี้เรามาไกลหน่อยเนาะถึงเชียงรายกันเลย
ยาวๆเลยค่ะทุกคน
รถทริปรถทริปค่ะ
ใช่ ยาวๆเลย
เออ แต่ทริปนี้ทำไมเราไม่ได้กางเต็นท์เองเนาะ
เสียดาย
เสียดายเราขนของกันมาเยอะแหละแต่คือแบบ
ใช่
เออ เต็ม เต็มค่ะเราก็เลย เช่าเต็นท์ของทางรีสอร์ทนะคะนี่ค่ะนอนสองคน เจ็ดร้อยบาทรวมอาหารเช้าเนาะ
ใช่
สะอาดเลยค่ะดูดิ
ที่นี่ดูสะอาดนะคะทุกคน
สะอาดกินน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่หืมหอมฟุ้งเลยค่ะ
หอมฟลุ้ง
นั่นแหละเราก็ได้ไม่ต้องรีบเก็บตอนเช้าเพราะเราจะไปขึ้นภูกันเนาะ
ใช่แล้ว
คือ ถ้าเอาเต็นท์มาเองกลางคนละสองร้อยเนาะ
สองร้อยบาท
อืมสองร้อยบาทสองคนก็สี่ร้อยเพิ่มอีกสามร้อย
ยังไงล่ะ ไม่ต้องกาง
ไม่ต้องกลาง
วันแรกก็ไม่ต้องกางแล้ว
แต่แบบดีมากอะทุกคนดูสิ อื
เหมาะกับการแบบ
ม
นั่งทำงานอ่ะ
ใช่
ชิลๆ
ธรรมชาติมาก
อากาศกำลังดีค่ะทุกคนเวลานี้
ประมาณยี่สิบสององศาค่ะตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งละยี่สิบสององศาก็ถือว่าโอเคกำลังดีเนาะ
คืนนี้จะเจอกี่องศา
เนาะ คืนนี้เราทำอะไรกินกันดีดีกว่า
ยังคิดอยู่เนี่ยพี่อุ๋ยว่าเราจะจุ่มหรือเราจะจี่ดี
เออจุ่มดีกว่า
จุ่มเนาะ อากาศแบบนี้ก็ต้องจุ่มแล้วแหละ
<laughs> นะ
วัตถุดิบก็มี
โอเค
หิวข้าวแล้ว
อืม
อ่ะเดี๋ยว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 
อืม
เราลืมเลยว่าที่เนี่ยมันชื่อว่าที่พักอะไรพี่อุ๋ย
อ้าวร่มอะไรนะร่มภูดาว
ร่มภูดาวรีสอร์ท
ร่มภูดาวรีสอร์ทนะคะทุกคน
ใช่ โอเค กินข้าวกันดีกว่าค่ะ หิวแล้ว
ครับผมปะ ตอนนี้เรากำลังมาขึ้นภูชี้ฟ้ากันนะคะทุกคน นี่ค่ะ สี่ร้อยเมตร ไปกันเลย เดินมายังไม่ถึงห้าสิบเมตรเลย เป็นยังไง
เธอลองนี้ได้ไหม
<laughs>
เธอไปถ่ายวิวนะเดี๋ยวลองนี้
ไปเร็ว หายใจแรง
สี่ร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรใช่เหรอ
อากาศเย็นเยือกมากเลย
เรามาขึ้นกันตอนกี่โมง บ่ายสองครึ่ง
โอ้ย ภูชี้ฟ้าอีกร้อยแปดสิบเมตร ดูตรงนี้เหมือนจะไม่ชันนะทุกคน เราขึ้นมาถึง อีกร้อยแปดสิบเมตรถึง เรา เราเห็นหมอกปิดอะ ดูดิ หมอกฟุ้งอะเซ็งเลยอะ <laughs>
หอบแหกเลย
ดูต่อไป มาถึงแล้ว
เราตรงนี้ได้ไหม
<laughs> หายใจแรง
หมอกฟุ้งอ่ะ
ดูนี่หมอกฟุ้งไปหมดเลยอ่ะ โอ้ย ขึ้นไปก็คงไม่เห็นอะไร ไปขึ้นต่อ หมอกเยอะมาก ฟ้าปิดไปอีก กะจะมาดูพระอาทิตย์ตก อ้วน มาเร็ว หายใจแรง ไหวไหม ธรรมชาติแกล้งเราอ่ะ <laughs> ฮะ ธรรมชาติแกล้งเราอ่ะดูสิ ฟ้าปิด ฮู้ ไม่มีใครเลย ภูชี้ฟ้า มาถึงแล้ว <laughs> เป็นยังไงทุกคน <laughs> งิวงิว นี่เราขึ้นมาตอนบ่ายสองโมงจะสามโมง ฟ้าปิดอ่ะ จะมาดูพระอาทิตย์ตกซะหน่อย
ปิดแบบไม่มีอะไรกั้นเลย
ปิดแบบไม่มีวี่แววที่จะเปิดเลยอ่ะ
ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย
<laughs> ถ่ายอะไรดีล่ะ
เออ
<laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย
สี่ร้อยเมตรของฉันเอาคืนมา
<sighs>
ไม่เห็นวิวเลยอ่ะ
โอ้ยฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้วนิดนึง ทั้งภูเป็นของเรานะคะตอนนี้
ใช่ เพราะว่าไม่มีใครขึ้นมาเลย
<laughs> เพราะว่าเขาเห็น ฟ้าปิดเขาก็เลย <laughs> ไม่มากัน
ในขณะที่เรานั้นเห็นฟ้าปิดก็ยังขึ้นมา
ออกมาแล้ว สวัสดีภูชี้ฟ้าค่ะ ดูสิ สูงมากเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงยอดภูชี้ฟ้าเลยนะคะทุกคน พอเราลงมาถึงตรงนี้เราจะถ่ายจะงอยนะ ทุกคนมันก็ <laughs> เป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่ <laughs> เฮ้ยอ้วน อืม ไอี
แต่อากาศด
คนคะ ฟ้าเปิดแล้วค่ะ
ใช่แล้ว สวยมาก
ไหนชี้ฟ้าดิ ไม่ใช่
เอาเอา
<laughs> เดี๋ยวหน้ามืด นู่น อุ้ยนู่นสวยมากค่ะ
ตอนแรกเราตามหาจะงอยนะคะทุกคน
ลมแรงมากค่ะทุกคน อืม อากาศดีมาก
โอ้สวยอ่ะ
อุ้ยดูหมอก ยืนดีๆนะ ระวังลมเข้าไม้นะ อื โอ้เรามองเห็นข้างล่างกันเลยค่ะหมู่บ้านอะไรไม่รู้เนาะตรงนู้นอ่ะ มันเย็นไง สวยมากเลยใช่ไหม ที่นี่เขามีบ้านพักด้วยนะคะ หลังละพันสองค่ะ ส่วนของ อ่าเต็นท์เต็นท์ของรีสอร์ท นะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้าให้กางได้เหมือนกันค่ะ คือวิวดีมากอ่ะ ห้องน้ำเขาก็จะมีสามจุดนะคะ มีหนึ่งจุดนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เห็นเขาบอกว่าอยู่ทางข้างล่าง ข้างล่าง อีกที่หนึ่ง แล้วก็ทางด้านบนอีกที่หนึ่งค่ะ เรานอนเรานอนกระโจมนี้ค่ะเต็นท์นี้ค่ะ ไม่ต้องกางค่ะ เพิ่มอีกสามร้อยบาท <laughs> ตอนเช้าจะได้ไม่ต้องเก็บ ร่มภูดาวรีสอร์ท ภูชี้ดาวนะคะเบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ
มาพลาดเลย คือหมายความว่าอะไรมาพลาด พลาดมากพลาดพลาดอย่างมาก
เธอมันมีที่ล้างตรงนี้นะ ที่ล้างจานอย่างฟิน ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบแล้ว เตรียมตัวหม่ำๆกันได้แล้ว เมนู
หิวแล้วเนี่ย
เมนูจุ่มๆอีกแล้วเนาะ กับอากาศเย็นๆ ยี่สิบองศา
เหมาะสมที่สุด
อืม อากาศแบบนี้ต้องจุ่มอย่างเดียว พระอาทิตย์กำลังจะตกกันนะคะทุกคน หลังจากที่เราไปพิชิตภูชี้ฟ้ามา <laughs> เราก็หิวทันทีเลยค่ะ
ใช้พลังงานในการเดิน
อืม ไปกินข้าวกันค่ะ อืมเดือดฟองฟอดเลย อืม เกลี้ยง เป็นไง พอหยุดกินปุ๊บ หนาวปั๊บเลย
ลมมาเลยลมมาจากข้างหลังซะด้วย
เออ ลมแรงเนาะ หนาวไหมล่ะ
ดูจากเสื้อแล้วหนาวไหม
อืม ดีนะที่นี่มีน้ำอุ่นเนาะ
ใช่เพราะว่ายังชิวอยู่ไง
เออ
ยังแบบไม่ใส่ชุดนอนเดี๋ยวค่อยอาบ
อืม เพราะว่าเห็นมีน้ำอุ่นไง
เนี่ยแหละ
ก็เลยไม่รีบ <laughs> เออ
สรุปแก๊สหมด จบข่าว
เตรียมตัวเก็บล้างกันเถอะป่ะ จะได้สุกอยู่ในเต็นท์ Good morning จากภูชี้ดาวนะคะ
ถึงแล้วค่ะทุกคน
โอ้โห นี่ค่ะภูชี้ดาว
กว่าจะเดินขึ้นมาถึง รู้สึกเร็วกว่าเมื่อวานมากเลยอะ
ขึ้น ขึ้นมาก็
เพราะอะไรวะแบบทุกคนแบบขึ้นมาพร้อมกันเราจะกดดันอยู่ข้างหลังไงเราก็ไม่กล้าพักแต่ว่าก็
เออ ดูสิ
หอบเหมือนกัน
โอ้โห
หายเหนื่อยเลยนะเห็นวิวเนี่ย
หมอกกำลังมานะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น
โอ้
อืม
สวยมากเลยอะ
วันนี้วันเสาร์เนาะ คนเยอะ
ถึงแล้วนะ
ภูชี้ดาว เดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปต่อนะคะ
หมอกมาอีกแล้วพี่อุ๋ย
โอ้ ฟ้าปิดอีกแล้วจ้า เดินต่อไปค่ะทุกคน
ไป เดินต่อไม่รอแล้วนะ
อืม ดูสิ
ถ้าฟ้าเปิดนะเลิศมากทุกคน
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย สวยมาก
เออ สวยอยู่ด้วย
คุ้มค่ะ
อืม
เหมือนไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะ
ภูชี้ดาวยังไม่สวยเท่านี้เลยนะ ขมุนน้อย สวยมาก หนาวมาก
วิวข้างหลัง
อืม ไป ไปต่อค่ะทุกคน หมอกฟุ้งหมดเลย ตามมา อ้วนไว้ไหมอ้วน
หืม
โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เฮ้ยมันมี ข้างบนอีก เดี๋ยวนะ เธอขึ้นไหวไหมเอางี้ มา มา ได้ไหม
ไหน
เดี๋ยวนะปล่อยแล้วนะ
หาย
อืม เรามาอยู่ตรง จุดสูงแล้วนะ มองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นได้เลย
ดูสิ ดูแล้วฟ้าไม่เปิด เดินไปเรื่อยๆดีกว่า เมื่อวานไปภูชี้ฟ้าก็นึกว่าจะไม่เปิดเนาะฟ้า
เมื่อวานเรายังได้ถ่ายนะ
เออ นี่แบบดูดิ
แต่วันนี้คือสนิท
อืม
เขายังได้รูปนิดนึงที่แบบเออเห็นนะ แต่พี่อุ๋ยคือหมอกฟุ้ง ไม่ทัน
ค่อยๆเดิน Welcome to ภูชี้ดาว กับหมอกปิดๆค่ะ ฟ้าปิดๆ
ฟ้าไม่ปิดนะเห็นวิวดีกว่านี้
หนึ่งสองสาม อ่ะ ต่อ
อ้าว
อ่ะ เดินลงกันดีกว่าปะ ฟ้าปิดแล้ว
เราก็รอมาสักพักแล้วอืม
คงไม่เปิดง่ายๆหรอกดูจาก
อืม
ดูจากบรรยากาศแล้ว ไป เก็บของกันดีกว่า เรามาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะคะ
โอ้ยเธอเดินเดินลงแล้วรู้สึกเลย
โอ้ยปวดขา
เป็นไงเชื่อไหม
ที่นี่สวยจริง ดูสิ วิวจากหน้าเต็นท์เรานะคะ อาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นอะไรคะ
อืม
อืมข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มเห็ดหอมปะ
ใช่
ข้าวต้มหมูเห็ดหอม
ต้ม
อืม ราคานี้ อ่า รวมอยู่ในค่ากางเต็นท์เขาเนาะ
ใช่แล้ว
เจ็ดร้อยบาท รวมอาหารเช้า ข้าวต้มค่ะ หนึ่งหม้อ อืม แล้วก็กินกับวิวอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
หิวไง ตื่นตั้งแต่ตีสี่ <laughs> ตื่นตั้งแต่ตีสี่
จะนั่งรอ
อืม นั่งรอ เขาบอกว่ารถจะมารับตีห้าใช่ป่ะ
ใช่
ยืนรอตีห้าสี่สิบมา อือหือ
คิดว่าจะไม่ได้ขึ้นซะแล้ว
เจอมุ้งหลอก
ก็จะมีความแบบตื่นสายอะไรอย่างเงี้ย
เจอมุ้งหลอกอีกแล้ว อืม
ไปกินเถอะเธอเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อ
ไป ครับ ที่นี่เป็นไงอ้วน สรุป
ก็อากาศดี หมายถึงว่าที่พักก็ โอเคสะอาด
สะอาดเนาะอืมหอมเลยอ่ะ
อืม อืม น้อยที่จะแบบ มาพักแบบเต็นท์ของเขาแล้วแบบ
มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย
ใช่
มีน้ำอุ่นด้วย
เลือกตรงนี้
อาหารเช้า ที่สำคัญคือสะอาด ที่นอนผ้าห่ม หมอนเงี้ยเนาะ
ดูสะอาด แล้วเต็นท์ก็ไม่ได้ดูแบบเหมือนแบบเป็นลาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เต็นท์ก็สะอาด โดยรวมแล้วดี ดูวิวด้วย
เก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เตรียมตัวเดินทางต่อ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ติดตามด้วยนะคะ บาย
บ๊ายบาย